สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องดีๆ ข่าวดีที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้ ผ่านพลังงานจากไพ่ แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกัน หากคุณกำลังท้อแท้หมดหวังกับชีวิต ก็ขอให้คลิปนี้สร้างพลังบวก สร้างพลังใจให้คุณสามารถก้าวเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมีความหวัง แล้วก็มีแรงฮึดสู้กับปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิต แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายก็อาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องดีๆ ข่าวดีที่จะเข้ามาหาคุณ จะเป็นเรื่องอะไรนะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ แปดเหรียญ Temperance นะคะ สองถ้วย หกดาบ Kings of Wands สี่เหรียญนะคะ เก้าไม้เท้า ห้า ห้าถ้วย Empress อ่า แล้วก็หกถ้วยนะคะ มีไพ่พระพิฆเนศให้อีกหนึ่งใบ Positive Outlook เป็นช่วงที่คุณดูจะจดจ่อนะ ทำบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะ อยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันสำเร็จ ถ้าคุณมีเป้าหมายนะ หรือมีจุดมุ่งหมายที่มันชัดเจน มันก็จะเหมือนทำให้คุณมีแรงฮึดสู้นะ มีกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็เป็นราศีนะที่เตรียมตัวนะ ต้อนรับข่าวดี หรือเป็นช่วงที่จะมีเรื่องดีๆในเรื่องของการเงินก็ได้นะ ทำเงินได้มากขึ้นนะคะ ความขยันความเพียรพยายามที่มันกำลังจะส่งผลดีกับตัวคุณนะ ใครที่ทำอาชีพที่ใช้ความรู้ความสามารถนะ อาชีพทางด้านการใช้ทักษะพิเศษนะ งานด้านวิชาชีพนะคะ เป็นช่างอาจจะเป็นช่างอุตสาหกรรม ช่างแกะสลักนะ ช่างเสริมสวย งานทางด้านศิลปะนะคะ ก็จะมีผลงานที่โดดเด่นนะ ผลงานจะทำเงินให้กับคุณอย่างมหาศาล หรือการลงทุนนะ ลงแรงอะไรสักอย่างหนึ่ง มันจะก่อเกิดเป็น ผลสำเร็จที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็เป็นช่วงกอบโกยเงินนะกอบโกยความสำเร็จเลย แต่เงินทองส่วนมากมันก็มาจากการลงมือทำนะจากน้ำพักน้ำแรงของคุณซะส่วนใหญ่นะคะ เหงื่อไม่ออกนะไม่มีเงินเข้ามานะคะ ดังนั้นนะถ้าใครขี้เกียจอยู่นี่ไม่ได้แล้วนะคะ ต้องขยันนะมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ก็จะนำมาซึ่งเงินทองมากมาย เป็นจังหวะชีวิตที่ดีในเรื่องของการเงิน ใครที่มีปัญหาการเงินติดขัดนะในช่วงที่ผ่านมา ก็เป็นช่วงที่นะการเงินจะฟื้นตัวดีขึ้นนะลืมตาอ้าปากได้ คุณจะสามารถ จัดการเรื่องของหนี้สินนะแล้วก็หาเงินได้มากยิ่งขึ้นนะคะเนี่ย Temperance นะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเข้ามาในชีวิต แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นเป็นทิศทางที่ดีขึ้นนะจากที่ชีวิตแย่ๆอยู่มันก็จะพลิกดีขึ้นราวเกิดปาฏิหาริย์กันเลยนะคะนะก็จะเรียกได้ว่าเป็นดวงชะตาที่พลิกนะคะนะจากร้ายกลายเป็นดี มีโอกาสที่จะได้รับของขวัญนะได้รับของขวัญของมีค่า ได้สิ่งได้เหมือนเป็นความรู้สึกที่ดีนะจากคนรอบข้างจากคนใกล้ชิดหรือนะคะ เป็นตัวเราก็ได้ที่อาจจะมีการ มอบของขวัญให้กับคนอื่นนะคะเป็นการแบ่งปันช่วยเหลือหรือความมีน้ำใจนะเล็กๆน้อยๆของเรานี่แหละที่จะส่งต่อให้กับคนอื่นก็เป็นราศีที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใจดีนะคะกับคนอื่นแต่ก็ระมัดระวังด้วยนะอย่าใจดีเกินเหตุเพราะว่าความใจดีอาจจะเป็นจุดอ่อนทำให้มีคนมาเอาเปรียบเราได้ต้องระมัดระวังด้วยแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของความรักในหมู่เพื่อนฝูงนะคะที่รักใคร่กลมเกลียวกันดีช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะหรือถ้าเป็นความรักของหนุ่มสาวคนโสดมีโอกาสที่จะหายโสดนะคะถ้าคุณไม่ปิดกั้นหัวใจตัวเองนะก็จะมีคนเข้ามาหรือถ้าเราแอบชอบใครนะจีบใครก็จีบติดด้วยนะคะเป็นความรักที่ดีนะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะหรือถ้าเป็นความรักสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้นะก็ช่วยเหลือส่งเสริมซึ่งกันและกันนะยามสุขก็อยู่ด้วยกันยามทุกข์ก็ร่วมฝ่าฟันสู้ไปด้วยกันนะเป็นคู่รักเหมือนเหมือนเป็นคู่บุญคู่บารมีนะที่คอยออยู่เคียงข้างกันเสมอนะคะไม่ว่าจะยามสุขหรือยามทุกข์หรือถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะได้หุ้นส่วนที่ดีที่จะมาช่วย support ในเรื่องของการบริหารในเรื่องของอาการเงินนะให้เป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆหรือธุรกิจของเราอาจจะมีการไป collab กับธุรกิจอื่นนะคะเพื่อเป็นการเหมือนช่วยส่งเสริมนะให้ ธุรกิจเป็นที่รู้จักเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็ได้นะเป็นดวงชะตาที่จะได้รับแรงสนับสนุนได้ความอุปถัมภ์นะค้ำชูหากคาดหวังเรื่องของความช่วยเหลือต่างๆนะก็มีเกณฑ์ที่จะเข้ามาช่วยเหลือหรือถ้าเราเจอปัญหาอะไรก็จะมีคนมาช่วยไขปัญหานะมาช่วยเหมือนเหมือนชุบชีวิตเราฟื้นฟูเราให้เรากลับมาดีขึ้นนะเป็นเหมือนได้มีชีวิตใหม่เพิ่มขึ้นก็ได้นะคะเนี่ยปัญหาอุปสรรคต่างๆที่คุณเจออยู่เรื่องหนักใจความวุ่นวายที่คุณกำลังเผชิญอยู่มันกำลังจะคลี่คลายขึ้นเรื่อยๆแม้บางปัญหามันอาจจะไม่สามารถเคลียร์ให้จบโดยทันทีต้องอาศัยระยะเวลาสิ่งที่เราทำได้ก็คือความอดทนแล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นมันอาจจะมีบางปัจจัยนะบางปัญหาที่เราไม่สามารถควบคุมได้ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปนะคะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะเราก็ต้องน้อมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็จะทำให้เรารู้สึกปล่อยวางนะกับปัญหาได้แล้วก็มีความสุขเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะเรื่องการทำงานก็ค่อนข้างโดดเด่นนะแม้ว่าจะต้องทำงานเยอะขึ้นก็ตามนะอาจจะต้องมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบมาก ยิ่งถ้าใครทำงานมานานแล้วนะคะนะยิ่งทำงานนี่งานยิ่งเยอะอาจจะด้วยเรามีความสามารถนะที่โดดเด่นก็เลยมีคนเข้ามาป้อนงานเราเยอะนะคะให้มองว่ามันเป็นโอกาสอันดีที่จะทำให้คุณมีความก้าวหน้านะในหน้าที่การงานเพราะว่ามีไพ่ King of Wands ด้วยนะคะนะเติบโตก้าวหน้าหรืออาจจะได้ตำแหน่งก็ได้นะใครที่คาดหวังเรื่องของตำแหน่งงานที่สูงขึ้นก็มีโอกาสที่จะสมหวังนะคะงานสำเร็จนะปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ได้หรือได้ทำงานสำคัญงานโปรเจกต์ใหญ่ที่ถ้าทำแล้วมันก็จะนำมาซึ่ง ความก้าวหน้าความสำเร็จแล้วก็เงินทองที่จะมีเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะมีโอกาสได้ครอบครองนะของมีค่าของล้ำค่าหรืออะไรที่มันเป็นของเรามันก็จะเป็นของเราอยู่วันยังค่ำนะคะนะสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณปรารถนานะมีโอกาสที่จะได้รับหรือโอกาสที่มันเป็นของเราที่ในอดีตมันอาจจะหลุดลอยไปเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมโอกาสนั้นมันก็จะเข้ามาหาเราเองโดยที่เราไม่ต้องไปแสวงหาไปขวนขวายเลยนะคะนะก็เป็นราศีที่จะเหมือนจะมีความเจริญก้าวหน้านะในแทบจะทุกเรื่องกันเลยนะคะช่วงนี้ก็ค่อนข้างมีเสน่ห์มีออร่าด้วยความสามารถด้วยศักยภาพแล้วก็ด้วยความมีสัมมาคารวะของคุณนี่แหละที่จะทำให้คุณดูดีไปซะหมดเลยนะคะนะนอกจากนี้ก็เป็นราศีที่มีดวงอุปถัมภ์ที่ดีนะโดยเฉพาะนะดวงนารีอุปถัมภ์นะคะอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะที่ในหมู่ญาติของเรานะคะเป็นคุณป้าคุณน้านะคุณคุณย่าคุณยายหรือเป็นครอบครัวของเราเป็นคุณแม่ของเราก็ได้นะหรืออาจจะเป็นหัวหน้าของเราที่เหมือนคอยช่วยเหลือคอย support ที่ดีมากๆใครทำดีกับเรานะก็ขอให้ ทำความดีตอบแทนกลับไปความกตัญญูความรู้จักบุญคุณคนนี่แหละที่จะทำให้คุณได้ดิบได้ดีสำหรับใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับพืชสวนพืชไร่นะคะงานด้านการเกษตรต่างๆนะช่วงนี้ผลผลิตก็จะออกมาดีได้ราคานะคะก็จะทำให้ มีเงินมีทองเพิ่มเข้ามามากยิ่งขึ้นแล้วก็มีชีวิตที่ดูจะสมบูรณ์พูนสุขดีมากๆนะอยากใช้ชีวิตแบบไหนก็จะเป็นแบบนั้นแล้วก็ช่วงนี้อาจจะกินเก่งเพิ่มขึ้นนะคะ ต้องต้องดูเรื่องของอ น้ำหนักด้วยนะเพราะว่าถ้ากินเยอะเกินน้ำหนักอาจจะขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้อ้วนได้นะก็ระมัดระวังด้วยเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้ตัวเองอ้วนมันก็จะนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บมากมายนะก็ กินแต่พอดีแล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะมันก็จะเป็นผลดีกับตัวเรานะมีโอกาสที่จะได้เจอเพื่อนเก่าๆหรือคนที่เราเคยรู้จักในอดีตนะคะนะที่ถึงคราวได้มาเจอกันอาจจะได้มาทำงานร่วมกันทำธุรกิจด้วยกันนะหรือเราอาจจะได้ไปสถานที่ที่เราเคยไปในอดีตอาจจะมีความทรงจำดีๆกับสถานที่นั้นแล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะได้ ไปสถานที่แห่งนั้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้มันอาจจะเป็นความทรงจำดีๆในอดีตที่ทำให้คุณเมื่อคิดถึงมันเมื่อไหร่ก็จะเหมือนมีความสุขก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นรักเก่าที่หวนคืนก็ได้นะอาจจะเป็น puppy love ในสมัยเด็กนะคะแต่อาจจะด้วยตอนนั้นต่างคนต่างยังเด็กนะยังไม่มีวุฒิภาวะมากพอแต่ตอนนี้นะต่างคนต่างเป็นผู้ใหญ่มีอาชีพหน้าที่การงานที่ดีก็ถึงเวลาที่เหมาะสมที่คุณอาจจะได้มามีความรู้สึกดีๆต่อกันก็ได้นะจะมีความรักกับคนที่เราเคยรู้จักในอดีตนะคะนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีหรืออาจจะเป็นความผูกพันนะคะกับเพื่อนเก่านะกับคนเป็นญาติพี่น้องในหมู่ญาติพี่น้องก็ได้ที่อาจจะได้มาเจอกันอาจจะมีงานสังสรรค์นะพบปะพูดคุยสังคมในหมู่หมู่ญาติก็เป็นไปได้ทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็สิ่งที่ไพ่นะอยากจะสื่ออีกอย่างหนึ่งนะสำหรับชาวราศีเมษนะคะสำหรับใครที่ตอนนี้อาจจะรู้สึกท้อแท้นะหมดหวังกับชีวิตหรือหมด passion กับการทำงานคือมันก็ต้องมีบ้างแหละที่ยามที่เรารู้สึกอ่อนแอนะคะนะมันก็ต้องมีบ้างแต่ก็อย่าให้อย่าไปรู้สึกกับอารมณ์อย่างนั้นนานเดี๋ยวมันจะทำให้ พลังงานชีวิตมันจะยิ่งน้อยลงไปอีกนะคะก็พยายามสู้ๆนะคิดถึงเป้าหมายของเราเอาไว้แล้วก็เข้มแข็งกับตัวเองให้มากๆเรายังคงต้องอมีกำลังใจเพื่อก้าวไปสู่อนาคตที่ดีมากยิ่งขึ้นคือมันยังมีสิ่งดีๆรอคอยคุณอีกมากมายนะเรื่องในอดีตสิ่งที่มันผ่านมาแล้วเราไม่ต้องไปสนใจมันนะคะนะมองแค่ว่าให้มันเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ดีๆที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นในอนาคตก็ได้นะหรือถ้าใครที่เกิดการสูญเสียนะคะนะหรือมีความทุกข์ความโศกอะไรก็ตามนะก็ เป็นกำลังใจให้ด้วย และเชื่อเลยว่าคุณก็จะก้าวข้ามความทุกข์ยากในสถานการณ์แย่ๆนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะคะนะบางทีก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าทำไมชีวิตฉันแย่จัง มันอาจจะเป็นแค่จุดเปลี่ยนสำคัญที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะนะไพ่สื่อว่าอยากให้คุณ อมองทุกอย่างเป็นในมุมบวกเข้าไว้นะคะ มีทัศนคติที่ดีกับชีวิตนะการที่เราคิดบวก มันก็เหมือนเป็น สิ่งดีๆ เป็นเข็มทิศที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ไม่ทำให้เราหลงทาง ไม่ทำให้เรารู้สึกแย่นะคะนะการมองโลกในแง่ดีมันก็จะช่วยทำให้เราผ่านเรื่องแย่ๆต่างๆไปได้นะก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อเตือนนะบอกชาวราศีเมษนั่นเองนะคะนะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะกดติดตามช่องกานดาพยากรณ์กันด้วย ใครกดติดตามแล้วนะก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรนะให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองหาเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ